ทอดปลาส้มกันทุกคน วันนี้มีคนซื้อปลาจากเขื่อนมา ฝากเชฟทอด ระหว่างที่ทอดปลาทิ้งไว้ เราก็มาชมหลังบ้านเจ๊กันก่อน ได้บรรยากาศ อ้าว ปลาสุกพอดี ขยี้ให้มันเข้ากันนะทุกคน ขยี้ให้เละเลย แล้วเราก็มาหั่นพริก มะนาว แล้วก็ผสมน้ำตาลนิดหน่อย คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเราก็เอาไปเทรวมในกระทะเลยทุกคน แล้วก็ เราก็ผัดให้เข้ากัน ผัดให้จนแห้งเลยนะทุกคน มันจะอร่อยมากเลย ผัดไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ระหว่างนี้เราก็ไปหาผักในตู้เย็นมาจัดจานกัน มีแครอทดองกับหัวไชเท้าดองที่เราดองไว้วันก่อน และก็ผักบุ้งพ่อปกป้องเหมือนเดิม ยัมมี่ อร่อยเด็ด